ในการผจญภัยนั้น อุปสรรคมักจะถาโถมเข้ามาหาเราเสมอแบบทุกทิศทุกด้าน และอุปสรรคในครั้งนี้ที่ผมได้เจอนั่นก็คือบ้านแตก ในตอนที่แล้วถึงแม้พวกเราจะป้องกันแบบสุดฤทธิ์สุดขีดแต่ด้วยความที่พวกเราเป็นคนทำงาน แล้วก็ไม่สามารถอยู่เพื่อป้องกันได้ตลอดเวลาจึงทำให้บ้านเราเสียไป แต่จิตใจที่แตกสลายนั้นก็มิอาจทำลายความมั่นใจและความมั่นคงของพวกเราไปได้ และเราขอต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่ครับ
ผม
Put your hand up bro Put your hand up bro
เฮ้ยเฮียกดฝรั่งมาว่ะ
จากวันนี้จะมีเราและนาย
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่โบ
ฝรั่งเก๊ฝรั่งเก๊ผมเอง
ฝรั่งกู
พวกเรามาหลบสร้างบ้านในที่ห่างไกลจากคนณสุดแมปทางเหนือของเมืองโทบลิน ผมจำไม่ได้ว่าที่ไหนโทษที ถึงมันจะห่างไกลแต่ก็ยังคงมีเมืองที่อยู่ใกล้ๆอยู่บ้างนะครับ แต่ก็วิ่งกันไปกิโลเหมือนกัน ที่นี่อุดมไปด้วยสัตว์นานาชนิด และก็ใช่ครับ มันเต็มไปด้วยผู้คนเช่นกัน ถึงแม้มันจะดูเหมือนปลอดภัย แต่มันก็แค่ดูเหมือน เพราะถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ หลายๆ คนก็คิดอย่างนี้ได้เช่นกัน ผมไม่รอช้าครับผมไปสร้างแคมป์อีกที่หนึ่งไว้หลังบ้านไกลๆเลย เพื่อกันเผื่อเอาไว้ก่อนเผื่อบ้านเราโดนโจมตีแล้วของหายหมดจะได้เหลือไว้บ้างเนี่ย อันนี้ผม เอาของมาฝาก
ไหนมีอะไรบ้างเฮ้ยของเก่ายังเหลือ
เอ้ย
N16 ผม
ผมเอามาเยอะ
เป็นตะปูตะปูเนี่ย
หลังเคลียร์เรื่องบ้านอะไรเสร็จแน่นอนครับผม time to farm นั่นเอง เราออกมาฟาร์มที่เมืองที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ แล้วก็มาเช็คว่ามีเจ้าถิ่นที่ไหนแอบแฝงอยู่ที่นี่บ้าง แล้วก็จะจริงๆฮะ แล้วก็เจอเลยนะเพื่อนผมโดนเก็บไปแล้วหนึ่ง
อืม
หน้าที่ของพวกเราในวันนี้ก็คือ คุยกับเจ้าถิ่นที่อยู่ที่นี่ด้วยลูกปืน แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อย แสดงให้พวกมันรู้ว่าที่นี่ถิ่นใคร
ฟังไว้สมทบนะ
มันอยู่ข้างกำแพงแล้ว
ไหนวะ
ข้างกำแพงฝั่งที่เป็นรถจอดอะรถเน่าจอดอยู่อะ
อ๋อใช่เหรอ
มันอยู่ในบ้านอยู่ในเขตกำแพงอยู่
รถเน่าจอดอยู่ข้างทางสองคันใช่ไหม
ไม่คันเดียวรถแวน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับผม
มาเร็วน้อง
ผมจะรอดไหมเนี่ยพี่
สงครามเริ่มแล้วเฮ้ยอ๋ออยู่ข้างล่างนี่หว่า บททานาว
เงียบเหรอ ที่ผมก็วิ่งทางเอานะเฮ้ยมัน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง น่าจะตายนะ ตัวนี้อยู่ในบ้านอยู่
เดี๋ยวผมวิ่งไปเรื่อย มันไม่วิ่งออกมาปะมันอยู่บ้านสองชั้นใช่ไหม
อีกตัวหนึ่งน่าจะ นั่นก็รู้ศพอยู่
อยู่ตรงกระต๊อบอะตรงกระต๊อบลงนาสองประตูอะ ใครวิ่งหน้าผม
อันนี้ โอเคอันนี้ผมโอเคถูกแล้ว
อยู่หน้าประตูเนี่ยเออเนี่ยนี่ตรงนี้มาใช่ไหม
โอเค ผมเองนี่มันอยู่นี่อีกตัวนึงอยู่นี่
อยู่ไหน
นี่หน้าบ้านตรงนี้เลยหน้าบ้านเราเลย
ด้านแดงนี่ใช่ไหม
อีกตัวหนึ่งหายตัวหนึ่งหาย ไอ้เชี่ยมันวิ่งไปไหนวะ
ผมนึกว่ามันอยู่ ผมนึกว่าแม่งอยู่สองชั้นด้านหน้า เขาอยู่ในบ้านนี่แหละมั้ง
อาจจะตอนแรกเห็นอ๋อมันน่าจะวิ่งกลับไปแล้วตอนนั้นจะวิ่งกลับไปแล้วโอ้โหเพิ่งเห็นกำแพงว่ามีรูตรงนี้เฮ้ย
เหี้ย
ไม่น่าจะเดี๋ยวยังเช็คไม่ทั่วเลยว่ะ เดี๋ยวผมฝากดูตรงนั้นหน่อยนะเดี๋ยวผมวิ่งลงดูให้
วางเรา พี่ชายมาเก็บศพไปใช่ไหม
ได้ไป
มันให้ตัวหนึ่งขนปืนกลับดูทรงนั้นน่ะ
ไอ้ผมวิ่งไปช่วยไหม
กลับถึงบ้านไปนานแล้วดูทรง แต่เดี๋ยวนะยังเหลือลงไม้ฝั่งซ้ายที่ผมยังไม่ได้ดู
วิ่งไปหานะ ดิสหรือเปล่า
ไม่ดิดมั้ง
มันไม่มีใช่ไหม
ไม่มี ผมสิ่งก่อสร้างมันอยู่ตรงบอลลูนใช่ไหมถ้าจำผมเห็นอยู่เหมือนกัน
ใช่ ถ้ามันวิ่งไปมันแป๊บเดียวเองนะเนี่ยกำแพงรูตั้งเยอะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไอ้ศพที่แทนนั้น
แต่ผมยิงตายตรงนี้ไอ้เหี้ยกระตุกโหลดคนปะวะ เนี่ย AK74U เนี่ย
ผมว่าเราตึงพื้นที่ตรงนี้ไว้ก่อนนะ
ได้ผมงั้นผมตึงของปืนไว้ก่อน เดี๋ยวมันวิ่งมารูทเอา โอ้โหถังน้ำมัน
เอากระสุนกับแม็กแยกออกจากกันก่อน
5 minutes later.
หลังเคลียร์พื้นที่โดยรอบเสร็จนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนมาเก็บของกลับบ้านเรียบร้อย ผมก็ยังจะซุ่มต่ออยู่นะครับ ดูสถานการณ์ว่าพวกมันจะกลับมาล่าเราอีกหรือเปล่า โอ้ผมโซยวิตามินก่อนแล้วกันกันเหนียวไก่หายไปกัน
อืมเหนียวไก่
<laughs> ยิงหัวหนึ่งเม็ดแต่ซ้ำศพไปอีกห้า <laughs> โคตรฮาเลย
มันยืนนิ่งใช่ไหมตอนทางยิง
มันมองไปทางที่ผมอยู่กำแพงตอนแรกอะเพราะว่าผมสับปืนไงแล้วมันก็
อ๋อ
ผมก็ระแวงผมก็ถอยเลย ถอนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็อ้อมยิงเลย
ยิงหัวนัดเดียวตายใช่ไหม
ตายตายโอเคระยะ10 เมตรเองใส่หมวกแอสซอลธรรมดาที่ไม่ได้ใส่ night ได้อะ เข้าหัวไม่เดียวล่วงเลย
เอเรสเ
หัวไม่เดียวคือไปเลยอะแต่ผมไม่ชัวร์ไง
เพราะว่าน่าจะสลบนะพี่น่าจะสลบนะ
ผมก็เลยซ้ำไปอีกห้า
เอาตายพี่
<laughs> ตีงูตีให้ตายกระสุนหาใหม่ได้ ถ้ามองจากโบสถ์เห็นผมไหมผมว่าเห็น
คนขึ้นบันไดมานะ
ฮะ
วิ่งขึ้นบันไดมาเนี่ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม กำลังไปกำลังไปกำลังไปโอ้โหไกลอยู่
ไอตัวเต็ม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  เห็นแล้วตัวเต็มเลย
กำลังไปกำลังไป ทีมของเราที่ประจำการอยู่ Watch Tower ได้รายงานมาว่ามีคนวิ่งขึ้นบันไดไป ยังจุดที่เขาอยู่ พวกเราเลยต้องไปเสริมกำลังเพื่อไม่ให้เพื่อนของเรานั้นดับด้อง
มันรู้ได้ไงว่าตรงนี้
เฮ้ยติดประตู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 ผีผีไอ้เหี้ยผีโอ้โหห่วย โอ้ยผมสลบไอ้สัตว์เอ้ยกำลังยุ่งกับผีอยู่
ตายตายมันตายมันตาย
สวยสวยผมสลบผมสลบเฉยๆสวยสวยสวย
ตายมันตาย ตายแล้ว
อ๋อ thank God
มีตัวนะมีตัวใช้ทันด้ายิงเข้ามาเมื่อกี้ได้ยินไหม
โอเคโอเคโอเค
พานไม่เก็บปืนเลยพานไม่เก็บปืน
เฮ้ย มันอยู่ฝั่งขวาอยู่ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวาตัวดำตัวดำตัวเดิมเลย
ไปด้านบนไปด้านบนไปด้านบน
โดนผีแล้วตบอยู่
ที่มีตัวทนายไกลนะ
โอเคโอเค
ที่ผมปักฟานผมปักผมติดบันได
เอ้า ชิบหายละ โอเค
เดี๋ยวอะไร
ถ้ายิงทะลุบันไดได้จะได้ยิงด้วยเลย เลือดผมเหลืองอะ
เฮ้ยมีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
อุ๊ยผี
เหี้ยตกใจหมด
พ่อมึง เราลงไม่ได้อะ
ขอใส่กระสุนแป๊บเดียวนะฟานใส่กระสุนแป๊บเดียวนะ
โอ้ fuck เสียงทันด้ามาจากทางที่ผมหันอุ้ยหันหน้าไปปะ
เนี่ยมัน เข้ามาแล้วมันอยู่ด้านล่างมันเข้ามาแล้ว อยู่ด้านล่าง
สวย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 
ตายตายมันตายตายตาย
สวยสวยสวย
เดี๋ยวไปซ้ำก่อนลงไปซ้ำก่อน
พอผมซ้ำแล้วผมซ้ำแล้วงั้นซ้ำใหม่ซ้ำใหม่ก็ได้ซ้ำใหม่ก็ได้
มันตาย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 แล้วตายแล้ว
สวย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 
ยังวะเหี้ยแต่มีตัวทำได้ยิงนะตรงนี้ไม่ใช่นี่
โอเคผมจะหมอบไว้ก่อนผมจะพยายามส่องรอบๆ
เหลือยังเหลือยังเหลือยังเหลืออยู่กันสองคนเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่มั้ง เดี๋ยวพานเนี่ยพานเนี่ยกางเกงทหารเนี่ยเอาไปใส่ดิผมเก็บมานะ
อะไร โอเคโอเคโอเค
ระเบิดนะไม่เอาไปใช้อะ
เดี๋ยวผมเก็บให้โอ้โหตอนมันขึ้นมาชาร์จมันยิงขึ้นมานัดหนึ่งกระสุนแม่งเทเซอร์เสียดหัวนิดเดียวเองอะ
ผมใส่หมดแม็กเลยเมื่อกี้
โคตรฟุก <laughs>
อัดบันไดอัดที่อะไรลงไปเลยเมื่อกี้
ทะลุไม้อยู่แล้วอะใส่เลยอะ
แต่ไม่ตายให้มันรู้ไป เดี๋ยววิ่งขึ้นมา
ผมไม่แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
เมื่อกี้ผมเห็นวิ่งเข้ามาอยู่เมื่อกี้
อ่า
มาขึ้นมา พวกมันหรือเปล่าเนี่ยยิงได้ไหม <laughs> ยิง
เฮ้ยใจเย็น
เอาหน้ากากอีกาไหมน่าจะของพี่อะมั้ง พันด้ามันเอาไปใช้
<laughs> ทันเดอแต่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 
<laughs>